ในส่วนของบริษัทหรือส่วนขององค์กรเองเนี่ยจะต้องมี mindset ใหม่ ก็คือผมมองว่ามันมี 3 4 Concept Content แล้วก็ Channel สวัสดีครับ วันนี้มีงานแต่เช้าเลย สวัสดีครับบุรินทร์เจอนี่วันนี้เรามาอยู่ที่งาน Marketing Geek ครั้งที่ 4 นะครับ โดยมีชื่อตอนว่า Digital PR Talks นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทราบถึงเทรนด์หรือประเด็นใหม่ๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในแวดวงสื่อสารมวลชน รวมไปถึงแวดวงการสื่อสารการตลาดด้วยนะครับ ว่าจะมีทิศทางไปในทิศทางไหน เมื่อเจอเทคโนโลยีที่มีผลกระทบนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าผู้ที่ทรงคุณวุฒิต่างๆ ในแวดวงการตลาดเขามีความคิดกันยังไงนะครับ โดยวิทยากรที่จะขึ้นเวทีในวันนี้ก็มีทั้งคุณอดิศักดิ์นะครับเลขาธิการสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย และคุณกิติพงศ์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการบริษัทแบ็คยาร์ดจำกัด ซึ่งผมเองก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางบริษัทแบ็คยาร์ดนะครับให้ขึ้นเวทีเป็นหนึ่งในวิทยากรที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ด้วย ในเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามในบุรินทร์เจอนี่ตอนนี้กันนะครับ
ในปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขของตลาดโฆษณาเนี่ยทั้งแง่ media อยู่ที่ประมาณ150,000 ล้านนะครับโตขึ้นประมาณเกือบ 4% ในที่นี้เนี่ยตัวที่โตอย่างต่อเนื่องที่ฉุดไม่อยู่ก็คือเรื่องของออนไลน์ แล้วก็เรื่องของสื่อนอกบ้านทำไมถึงเป็นสองตัวนี้ก็เพราะว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ยอยู่นอกบ้านกันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วนอกบ้านไม่พอทุกคนมีมือถือติดตัวดังนั้น ตัวเลขของพวกสื่อทีวีสื่อหนังสือพิมพ์สื่อวิทยุมัน drop ลงเนี่ยมันไม่ได้ล้มหายตายจากเพียงแต่ว่ามัน transform แพลตฟอร์มมันจากที่เป็นกระดาษเป็นวิทยุเป็นอะไรเนี่ยมันมาอยู่ที่มือถือเราทุกอย่าง ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการสร้างพฤติกรรมของเราและตัวเลขของสื่อออนไลน์สื่อนอกบ้านมาถึงโตตามเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าตกใจอะไรไป นะครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยการทำโฆษณา PR เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของผมเรียกว่า top of mind awareness เราอยากให้คนจดจำเราได้ และ top of mind เนี่ยในรูปแบบนิยามเดิมมันถึง ไม่พอสำหรับยุคนี้ ผู้บริโภคเนี่ยพอมี choice เยอะเนี่ยเขามีอิสระที่จะเลือกเสพได้เขาเลยต้องเลือก แล้วพอ choice เยอะอันที่สองตามมาคือคอนเทนต์เยอะตาม ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเริ่มเป็นกระแสเรื่องนี้มาเราเรียกว่า personalized marketing experience personalized ในแง่ของการที่จะคุยกับผู้บริโภคในแต่ละเรื่องเข้าใจความสนใจของเขา คุยให้ถูกที่ถูกเวลา ดังนั้นก็มีเรื่องของ Data กับเรื่องของเทคโนโลยีที่จะเข้ามา จะทำดิจิทัลให้ได้ดีดิจิทัล PR ดีเนี่ยผมว่าแบบแรกเราต้องอยู่ผมก็จะคุยแหละเพราะว่า mindset เป็นสิ่งสำคัญ แพลตฟอร์มใหม่เกิดขึ้นทุกวันเอาไปเปลี่ยนทุกเวลา ดังนั้นลองผิดลองถูกแล้วเรียนรู้จากมันคอนเซ็ปต์ PDCA นะ Plan Do Check Action เนี่ยเข้าไปศึกษา พวกนี้ผมว่ามันทำให้เราใช้ประโยชน์มันได้มากขึ้น
แต่ทีนี้ถ้าเข้ามาสู่ในส่วนของงานประชาสัมพันธ์หรืองานสื่อสารล่ะแล้วอะไรที่มัน disrupt ไปบ้างนะครับหรือมันอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมมองว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่มันจะ disrupt มันจะมีอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่อง message หรือเรื่องข้อมูลที่เราจะส่งออกไปเนี่ยมันจะถูก disrupt ทั้งถูก disrupt ในเชิงของผู้รับสารเองเขามีการเปลี่ยนแปลงก็คือวัยเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคก็ต้องเปลี่ยนอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นคอนเทนต์มันจะต้องเปลี่ยน Channel ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อย่างที่บอกนะครับการสื่อสารมันง่ายอยู่กับเทคโนโลยีของตัวเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คือฉันเป็นของฉันฉันจะดูอะไรก็เรื่องของฉันฉันอยากจะดูในสิ่งที่ฉันชอบฉันอยากจะดูในสิ่งที่ฉันเป็นเพราะฉะนั้นก็คือ personalized marketing นั่นแหละสิ่งที่เราจะไปสื่อสารหาคนกลุ่มใหม่นะครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามเนี่ยแน่นอนนะครับเราต้องดูว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นยังไงในส่วนของบริษัทหรือส่วนขององค์กรเองเนี่ยจะต้องมี mindset ใหม่ก็คือผมมองว่ามันมี 3 C นะครับ PR PR เลยนะครับ 3 C เนี่ย Concept Content แล้วก็ Channel นะครับเราต้องคิด 3 C ในรูปแบบใหม่ Concept ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกง่ายๆชัดเจนจบแค่นี้แหละทำอะไรง่ายๆชัดเจนอย่าไปคิดอะไรที่มัน complicate ซับซ้อนแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ Content เนี่ยในเรื่องของการสื่อสารหรือ PR เนี่ยที่ทางบริษัทผมเน้นมาเสมอคือมันต้องเอาข้อเท็จจริงแล้วมันจะทำให้มันน่าสนใจยังไงล่ะเพราะฉะนั้นเราเอาสมองซีกศิลปะมาใช้ให้มันมากขึ้นในการสื่อสาร fact ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ร้อยเรียงให้มันกลายเป็น storytelling เหมือนคุณกำลังเล่าเรื่องและที่สำคัญก็คือก็ต้องดูว่าคนที่คุณจะเล่าให้ฟังเขาเป็นใครด้วยเรื่องแบบไหนเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแบบไหนเรื่องเรื่องหนึ่งมันไม่ได้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็น mass นะครับตอนนี้กลุ่มเป้าหมายถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าต้องการ mass เนี่ยไม่มีแล้วเราก็ต้องถามว่า mass แบบไหนก็ต้องระบุมาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารมันต้องเฉพาะเจาะจงลงไปและ Channel อย่างที่บอกนะครับว่า traditional กับ digital media มันต้องมา synergy กันนะครับอันนี้ต้องดูจริงๆแล้วมัน mindset ของเราเนี่ยต้องคิดก่อนว่า ประเด็นคืออะไรเรื่องราวที่เราจะสื่อออกไปเป็นอย่างไรแล้วค่อยมาคิดกลับนะครับว่าเราจะไปสื่อสารในช่องทางไหนซึ่งบางครั้งสื่อที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์หรือ traditional media ที่อยู่ในตอนนี้มันก็ยังมีความจำเป็นเพราะว่าเขายังมีคอลัมนิสต์อยู่เขายังมีคนที่คนเป็นผู้นำทางความคิดทางสังคมอยู่นะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยต้องโยนไปให้เขาเปิดตัวให้เขาเขียนให้เราก่อนให้เขาพูดก่อนหรือแม้กระทั่งสื่อโทรทัศน์ก็ตามเนี่ยก็ยังมีความสำคัญมากๆอยู่ไม่ใช่ว่า digital media มาแล้วสื่อพวกนั้นจะตายไปหมดนะครับ
วันนี้ต้อง personalize ครับ วันนี้เราต้องไปมองหาครับว่าคนกลุ่มที่เรากำลังจะวิ่งเข้าไปเนี่ยเขามองหาข้อมูลอะไร ข้อมูลมันจะช่วยทำให้เราเห็นมิติอะไรอย่างอื่นมากขึ้นในการที่เรามาทำแต่มันไม่ได้ช่วยในการที่ทำให้ Communication สุดท้ายแล้ว success หรือเปล่า เหมือนที่ผมเล่าไปครับว่าจริงๆเนี่ยวันนี้เองเนี่ย การมี Data มันจะช่วยทำให้ success rate สูงขึ้นครับ แต่เดิมเนี่ยเราทำ communication เราทำแคมเปญกันออกไปเนี่ย success rate มันอาจจะอยู่ที่ 20-40% การมี Data เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้ถึง 100%หรอกครับ แต่บางทีมันอาจจะช่วย enhance เรา success rate เราอาจจะสูงขึ้นครับ อาจจะเป็น 60%บ้าง 70%บ้าง หรืออย่างน้อยมันก็จะทำให้มันดีกว่าวันนี้ นี่คือภาพที่เรามอง ถามว่าวันนี้ถ้าเราจะมา twist message หรือว่าเราอยากจะมาวิธีในการพูดคุย หรือว่าอยากจะหา insight จากลูกค้าต่างๆเนี่ย พวกนี้มันเป็นข้อมูลประเภทหนึ่งครับ ที่จะช่วยให้เราเห็นข้อมูลอื่นๆเนี่ยได้ดีขึ้น วันนี้หลาย ๆ ครั้งที่ผมไปบอกเนี่ยบอกว่า Data อย่างเดียวเนี่ยไม่ตอบโจทย์ในธุรกิจนะครับ แล้วก็ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการ communication อย่างเดียวด้วย โจทย์วันนี้สำคัญก็คือเราต้องเอา Data ทั้งหมดเนี่ยประมวลผลออกมาครับ ให้มันเกิดเป็น knowledge ที่สามารถที่จะส่งต่อได้ครับ วันนี้หลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ หน่วยงานที่เรามีโอกาสได้เข้าไปเนี่ย knowledge มันอยู่ที่คนครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนเนี้ยลาออกไปทีนึงเนี่ยโห knowledge หายไปเพียบครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่คนหมด เพราะฉะนั้นจริง ๆ วันนี้โจทย์สำคัญอย่างหนึ่งของการเอา Data เข้ามาเนี่ย มันทำให้เรามีอะไรบางอย่างที่เราจับต้องได้ มันสามารถ transfer ได้ พวกนี้ครับ มันเลยเป็นโจทย์สำคัญของการเอา Data เข้ามาทำนะครับ สุดท้ายครับ สรุปให้กับทั้งพี่ป๋อแล้วก็พี่เอกด้วยว่าการทำ communication ที่ดีเนี่ยประกอบไปด้วย 4 ตัวครับ right people ครับ ถูกคน right place ถูก channel ครับ right time ก็คือถูกเวลาด้วย แล้วก็สุดท้ายครับก็คือ right context ก็คือมันต้องเป็นคอนเทนต์ที่ผู้บริโภคเนี่ยอยากจะเห็น
ครับและในวันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ชมรายการของเรานะครับ ก็คงจะได้ความรู้นะครับในเรื่องของเทรนด์ทิศทางการสื่อสารในโลกยุคดิจิทัลที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีไปไม่มากก็น้อยนะครับ และนั่นก็คือบุรินทร์เจอนี่ในวันนี้ครับ วันนี้ลาคุณไปก่อนครับ สวัสดีครับ